สำหรับแนวทางในการแก้ไขเรื่องของปัญหาราคายางพาราในภาคการผลิตนะคะรัฐบาลก็เร่งส่งเสริมอุตสาหกรรมแปรรูปยางพาราภายในประเทศค่ะโดยเพิ่มสัดส่วนการใช้ยางพาราลดการส่งออกเพื่อกระตุ้นราคาวัตถุดิบให้แก่เกษตรกรนะคะและเตรียมออกมาตรการหลัก หก ข้อคาดว่าจะสามารถพัฒนาผู้ประกอบการได้อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ รายภายในปีหน้าค่ะ ผู้อำนวยการสำนักบริหารกลางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกล่าวถึงมาตรการส่งเสริมกลุ่มอุตสาหกรรมแปรรูปยางพาราภายในประเทศว่าจะใช้ หก มาตรการค่ะเช่นการถ่ายทอดความรู้พัฒนาผลิตภัณฑ์การออกแบบใช้เทคโนโลยีลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มช่องทางจำหน่ายเพื่อเพิ่มการใช้ยางพาราในประเทศและลดปัญหาด้านราคาให้แก่เกษตรกรค่ะ
ปีห้าเจ็ดเนี่ยเราจะมีงบประมาณดูแลพวกกิจการต่างๆเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิจการนะครับงบประมาณก็สิบสองล้านบาทนะครับ
ขณะที่ผู้ประกอบการกลุ่มอุตสาหกรรมแปรรูปยางพาราบางรายระบุว่าราคาต้นทุนของวัตถุดิบยางพาราสามารถปรับขึ้นได้ตามราคาตลาดโลกค่ะแต่ต้องมีเสถียรภาพและไม่ผันผวนนอกจากนี้ภาครัฐต้องดูแลมาตรการนำเข้าสินค้าแปรรูปยางพาราภายหลังเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเพื่อให้สามารถแข่งขันได้
ส่วนของภาครัฐเองที่จะสนับสนุนได้เนี่ยเนื่องจากว่าการเปิด เอ อี ซี คือภาษีเป็นศูนย์นะครับแต่มันก็จะมีพวก เอ็น ที บี Non Tariff Barrier อย่างอื่นนะครับอย่างเช่นเรื่องของมาตรฐานเรื่องของอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ภาครัฐจะต้องเข้ามาช่วยเหลืออย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยเวลาเราจะส่งไปอินโดนีเซียหรือส่งไปอินเดียเนี่ยเราต้องไปขอมาตรฐานประเทศเขาเราถึงจะส่งเข้าไปขายได้ในขณะที่ประเทศไทยยังเปิดกว้างอยู่นะครับใครก็ส่งเข้ามาขายเราได้นะครับอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ภาครัฐจะต้องลงมาให้ความช่วยเหลือครับ
และในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กันยายน กระทรวงอุตสาหกรรมจะลงพื้นที่เพื่อหารือกับนักลงทุนใน สี่ จังหวัดภาคใต้ค่ะ ได้แก่นราธิวาส ปัตตานี สตูล และสงขลา เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักลงทุนกลุ่มอุตสาหกรรมยางพาราและอื่นๆ โดยมีแนวคิดที่จะฟื้นโครงการ City Rubber ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ในพื้นที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ค่ะ